เล่านาทีแดนนี่ปีนเข้าบ้าน แฉซ้ำเขาควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้ แม่มิ้วกี้ไลฟ์สดพูดถึงแดนนี่อดีตลูกเขย จบสถานะสามีภรรยากันไปแล้ว แต่เหมือนเรื่องราวความวุ่นวายยังไม่จบค่ะสำหรับคู่ของพิธีกรหนุ่มแดนนี่ดาริเอลเบลซิ่งและอดีตภรรยาอย่างมิ้วกี้ปรายาพดุงสุข เพราะหลังจากที่มิ้วกี้ไปเที่ยวต่างประเทศ ก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นที่บ้าน เพราะคุณแม่ของมิ้วกี้ได้ออกมาไลฟ์สด ผ่านทางเพจมิ้วกี้ปรายา โดยเล่าให้ฟังว่าคุณแม่อยู่กับหลานอย่างน้องกาเนส แค่สองคน แต่อยู่ๆแดนนี่ก็มาหาลูก และควบคุมอารมณ์ไม่ได้ จนถึงขั้นปีนบ้านเข้ามาเอง เรียกได้ว่าครั้งนี้คุณแม่ของสาวมิ้วกี้สุดจะทนแล้วล่ะค่ะ เพราะเล่าเลยว่าอีกฝ่ายควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้ แถมยังปีนบ้านเข้ามาแบบนี้อีก เอาเป็นว่าทางฝั่งของแดนนี่จะพูดถึงกรณีนี้ยังไงบ้าง ก็รอฟังแล้วกันนะคะ